โอเคไหนก็ไหนๆล่ะต่อเลยแล้วกันก่อนเริ่มเอ็กใหม่นี่ะไปอาเย่ไม่มาเลยสัตว์เกมหานี่ ใช้หมัดหน่อยไม่ค่อยได้ใช้เลยหมัดมาหมัดเยดี๋ยวดูฝังเนี่ยได้ไม่มีได้เก็บไมมามินทำไมมาเมิมามิแค่เก็บเลยโอเคไปานบอสไหม

Ni phần lắm chia miệng, chưa hầm được mẹ. Một sáng lâu sao! Ugh! Tôi chưa. Ui! Muy tay, yoga! tay! Ugh! Ugh! ครั้งล่าสุดนี่หนีวิลงรอไดไม่ได้นะฮะเอ้ยโชคครั้งนั้นก็โชคดีไปแต่นี่มึงไม่โชคดีเหมือนรอบก่อนแนะ่มันมีลาเลือดอยู่มันมีโอกาสทั้สองอ๋อมันอยู่ข้างในนี้ ต้องตีตัวไหนเนี่ย Uh, Sadly, you Oh, oh. Mm -hmm. Mm -hmm. おいしょっちゅ Okay. You're nothing! You're just pathetic, useless insects! Insects! Just insects! We'll crush you! นวดแล้วมามามาไอสัตว์มามาไอแบมาแบมามันแหลมแหล่ Không ngay nha Thả đi bà Thả, thả bùn này cái này chạy đi lắm yeah Didn't mm -hmm. we we're we're they they'll regret it Pathetic fools! It's useless! We are indestructible. No, you just be awesome. Sister, let us down. เยอะ yeah, challenge more. เอ้ยกุกไร่บ e ู่ไอ้สัตว์แม่งย <ienne touring> ิงของที่ไหนล่ะ

Quack, quack, okay. Let us slaughter them, brother! They must die! Have patience! Their suffering can't be this great! Eh, Loma, Loma, okay. This was not supposed to happen, brother! It's impossible! Impossible! Let us destroy these... these little shits! We will crush their bones! Let us slaughter their brother! They must die! patience! Oh, this brief You're nothing you're just a very useless insects Insects just insects will crush you well deep layer You're not supposed to happen, brother! It's impossible! It's impossible! Sun! And I know, but you can have a ใส่ไม่ใหนทเราไม่ส์ไอ้เยี่ยม่งแปลงร่าง่บบนี้ละ เราหม่แม่งจำได้แล้วแม่งจำแม่ง <c oughs> ลืม มามาเยียกล่างมาลองใช้ดูนะมหม ดีเปิดดิเปิดเกาะหมดเลยใช้แม่งเยก็เสียดายลงมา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 ไอเยอะนิดเดียว Yes, yes, I will make them bleed. Hey. Is that all you got? <laughs> Pathetic. Why would he help you? หาและมาทีสัตว์มาลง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 มาเฮ้ยซีเวอร์ไปเออสิบหกนาทีที่บอสหัวใจนักปราชญ์อ๋อสมมติว่าถ้าเราฟืมนไม่ได้มันจะเป็นแบบไอ้พวกนี้ใช่ไหม Brother, are we? Be... Yes, yeah, I am sorry. This was our final battle. It was... To fight at your side. I think I now understand why he protected them. เฮียพลังหมรอไอเฮียเล่นตั้งนานพได้พลังหม่อย่าบอกนะวน่าใช่แล้ว บอลพันธะเกี่ยวกับสักอย่างเราและอาจจะเป็นอุจจยนำมคิมิราไม่มีอะไรต่อหลายใช่ไหมไม่รู้ล่ะใส่ไปเถอะตู้สิองลึจะได ตัวกลางวัน,นไปหน่อยนะสาเสียไปตั้งเยอะจะปริงฟิดวดับสิบหกจบจากนี้ก็จะขึ้นแอคใหม่เป็นแอคสี่ก็คือขึ้นจะขึ้นหอฟอนไม่นะพี่สาวอย่าให้มันให้มันต่อต้านสิเราอาจจะได้เป็นแบบมันก็ได้นะเรายังเลือกได้ มันเกินเกิจะยิวยาได้หรออะไรวะเชิอะไรวะจบฮะขึ้นอกใหม่เลือดหมดอุตสาห์ฟาร์มมาเลือดอสองหมืน่นโอเคสำหรับคลิปนี้ต่องต่ตคิวเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปอัพสกิลนิดหน่อยอาจจะไม่ให้ดูก็ได้เพราะว่าอ,อาจจะนั่นแหละนั่นแหละเี๋ยจจุ๊บมา